ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟาวิก เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันเชื้อไวรัส ฟาวิก
บิสมิลลาฮิอัลฮัมดุลิลลาห์ศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาฮ์วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะลาอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ครับมาต่อกันนะฮะในการ เรียนการตัฟซีรอายะฮ์กุรอานหรือว่าในรายการกุรอานทางนำชีวิตในการที่เราจะมาคุย ในเรื่องของอายะฮ์กุรอานเพื่อที่เราจะได้นำมาเป็นแบบอย่างนำมาเป็นสิ่งที่เราจะใช้ในการดำเนินชีวิตของเรา วันนี้เรายังอยู่ในอายะที่อยู่ในสุเราะห์นิสาอายะที่หนึ่งร้อยหนึ่งนะพี่น้อง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสว่าวะอิซาฎอรบตุมฟิลอัรฎิฟะลัยซะฟะลัยซะอะลัยกุมจุนาฮุนอันตักซุรูมินัสศอลาฮ์ อินคิฟตุมอัยยัฟตินะกุมุลลซีนะกะฟะรูอินนัลกาฟิรีนะกานูละกุมอะดูวัมมุบีนา อัลลอฮฺตะอาลาทรงตรัสว่าวะอิซาฎอรบตุมฟิลอัรฎิฟะลัยซะอะลัยกุมจุนาฮุนอันตักซุรูมินัสศอลาฮ์ และเมื่อพวกเจ้าทั้งหลายได้ฎอรบตุมฟิลอัรฎิได้ทำการเดินทางนะได้เดินทางไปบนหน้าพื้นดินเนี่ยฟะลัยซะอะลัยกุมจุนาฮุนอันตักซุรูมินัสศอลาฮ์ก็ถือว่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไรในการที่พวกเจ้าจะทำการอะไรฮะจะทำการย่อ ละหมาด นะคือทำการย่อจากจากจากการละหมาดอินคิฟตุมอัยยัฟตินะกุมุลลซีนะกะฟะรู หากพวกเจ้าทั้งหลายได้กลัวว่าบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาเนี่ยจะทำการอะไรฮะทำการฟิตนะห์กับพวกเจ้า อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวไว้ถึงการ การอนุมัติในการ ย่อละหมาดจึงเป็นเป็นบทบัญญัติให้เรารู้ว่าในยามเดินทางเนี่ยเราสามารถที่จะทำการย่อละหมาดได้บรรดาอุลามะได้มีความมีความเห็นขัดแย้งกันในเรื่องของฮุกกลมหรือว่ากฎเกณฑ์ของการละหมาดเดินทางเนี่ยตั้งแต่เรื่องของระยะทาง ว่าระยะทางแค่ไหนถึงจะเป็นเป็นระยะทางแห่งการ ที่เรียกที่เรียกว่าการเดินทางซึ่งบรรดาอุลามะได้บางบางท่านมีการได้กำหนดระยะระยะทางแล้วก็ แต่ว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ กล่าวถึงการเดินทางเนี่ยนะท่านนบีไม่ได้มีการกำหนดระยะทางอุลามะบางท่านเลยบอกว่าเพราะฉะนั้น คำที่จะเรียกว่าเป็นการเดินทางเนี่ยจึงกลับไปหาอัลอุรฟกลับไปหาสิ่งที่สิ่งที่เป็นเป็นเป็นที่รู้กันแต่ถ้าหากว่าสิ่งนี้เนี่ยมันเป็นที่ที่ยากลำบากสำหรับคนอาวามสำหรับคนทั่วไปเนี่ยเลยทำให้บรรดาอุลามะบางท่าน อุลามะบางท่านได้ทำการกำหนดระยะทางในการในการเดินทางที่จะสามารถที่จะที่จะละหมาดได้แต่ถ้าหากว่าเรารู้ว่าขอบเขตไหนหรือว่าเราสามารถที่จะที่จะรู้ได้จากอุรฟจากสิ่งที่เป็นที่รู้กันของคนในในเมืองแต่ละเมืองซึ่งอุรฟของแต่ละที่เนี่ยไม่เหมือนกันนะพี่น้องคือการการเป็น การกำหนดที่เป็นที่รู้กันเนี่ยหรือว่าคำว่าสิ่งที่เป็นที่รู้กันของแต่ละที่เนี่ยไม่ได้ไม่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นทุกที่จะไม่เหมือนกันว่าใน การ แบบไหนถึงเรียกว่าเป็นการเดินทาง แต่ว่า ถ้าหากว่าเราอยู่ในการเดินทางเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าฟะไลซะอะลัยกุมจุนาฮุนอันตักซุรูมินัสศอลาห์ก็ถือว่าไม่เป็นไรในการที่พวกเจ้าทั้งหลายจะทำการย่อจากการละหมาด อุลามะกลุ่มหนึ่งเลยบอกว่าเพราะฉะนั้นการการละหมาดย่อเนี่ย ไม่ได้เป็นวาญิบเพราะว่าอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าฟะไลซะอะลัยกุมจุนาฮุนถือว่าไม่เป็นไร สำนวนแบบนี้นะพี่น้องฮะในวิชาอุซูลุลฟิกในวิชา รากฐานของการทำความเข้าใจในวิชาฟิกวิชา ความเข้าใจเรื่องราวของศาสนาเนี่ยได้บอกว่าสำนวนแบบนี้นะสำนวนที่บอกว่า ไม่เป็นอะไรหมายความว่าไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นคำสั่งอย่างเจาะจงจึงไม่ได้ไม่ได้บอกว่าการละหมาดย่อนั้นเป็นเป็นอะไรฮะ เป็นวาญิบ แต่มีอุลามะอีกบางกลุ่มบอกว่าการละหมาดย่อนั้นเป็นเป็นวาญิบในหะดีษที่ท่านหญิงไอชาได้รายงานว่าการละหมาดนั้นแรกแรกเริ่มเนี่ยถูกวางบทบัญญัติมาด้วยกับอะไรฮะด้วยกับการถูกวางมาให้เป็นสองรอกอัตต่อมาการละหมาดก็ถูกเพิ่มขึ้นในตอนที่เราได้ เราได้ อยู่ในอยู่ในเมืองก็คือไม่ได้เดินทาง และการละหมาดย่อก็ยังคงอยู่ในการในการเดินทางในการเดินทางนั่นก็คือก็ก็คือสองรอกอัตอุลามะบอกในหะดีษของของที่หญิงไอชาตรงนี้บอกว่า เพราะฉะนั้นแสดงว่าการละหมาดย่อการละหมาดย่อในยามเดินทางเนี่ยเป็นสิ่งที่อะไรฮะเป็นสิ่งที่มีความคงอยู่เพราะฉะนั้นแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นในพี่น้องในการความขัดแย้งของบรรดาอุลามะเนี่ยเป็นสิ่งที่ อะไรฮะมาจากตัวบทกันทั้งนั้นและมีทัศนะให้เราได้วิเคราะห์วินิจฉัยและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ว่าอิซาจตะฮะดัลฮากิมเวลาที่ ผู้ตัดสินเนี่ยนะเขาได้ทำการอิจติฮาดทำการใช้การวิเคราะห์ทำการวินิจฉัยเนี่ยแล้วเขาก็ถูกเฟนอัซอบฟะละฮูอัจรอนถ้าหากว่าเขาวินิจฉัยแล้วก็ถูกเขาจะได้สองผลบุญ ก็คือผลบุญของการวินิจฉัยและผลบุญของความถูกต้อง วะอินอัคตะฟะละฮูอัจรุนวาฮิดถ้าหากว่าเขาวินิจฉัยแล้วก็ผิดแสดงว่าเขาจะได้ หนึ่ง หนึ่งผลบุญหนึ่งความดีนั่นคือผลบุญในการในการวิเคราะห์ในการวินิจฉัย นะ ซึ่งบรรดาอุลามะที่บอกว่าการละหมาด ย่อในการเดินทางเนี่ยไม่ได้เป็นวาญิบ ยกหลักฐานที่ท่านอุสมานบินอัฟฟานได้ทำการย่อในละหมาด ที่ ที่มีนานะแล้วก็มีบรรดาซอฮาบะห์ได้คัดค้านการละหมาดย่อของอุสมาน แต่ว่าบรรดาซอฮาบะห์เหล่านั้นเนี่ยได้ละหมาดตามท่านอุสมาน เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมบอกให้เรารู้ว่าบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยไม่ได้มองว่าการละหมาด ย่อในการเดินทางนั้นนะเป็นเป็นวาญิบเพราะอะไรฮะเพราะว่าเขาได้ทำการละหมาดตามท่านอุสมานซึ่งแน่นอนว่าถ้าหากว่าการละหมาดย่อในการเดินทางเป็นวาญิบแล้วเนี่ยซอฮาบะห์อย่างอิบนุมัสอูดอย่างอับดุลลอฮ์บินอุมัรซอฮาบะห์ที่มีความรู้อย่างมากมายเนี่ยเขาจะไม่ละหมาดย่อตามอุสมานเพราะว่าสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่อะไรฮะสิ่งที่เป็นวาญิบแต่ บรรดาซอฮาบะห์ได้มองว่าสิ่งนี้เนี่ยไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นวาญิบจากอายะนี้ ที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าฟะไลซะอะลัยกุมจุนาฮุนอันตักซุรูมินัสศอลาห์ถือว่าไม่เป็นไรในการที่เจ้าอยากจะทำการย่อการละหมาดอินคิฟตุมอัยยัฟตินะกุมุลลซีนะกัฟรูหากพวกเจ้าทั้งหลายได้ กลัวว่า อะไรฮะกลัวว่าบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาเนี่ยจะทำการทำการฟิตนะห์กับพวกเจ้าเพราะฉะนั้น ในอายะนี้บ่งบอกให้เรารู้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น <coughs> ได้อนุมัติให้กับเราในยามที่เราได้ทำการเดินทางเนี่ย ให้เราสามารถละหมาดละหมาดย่อได้แล้วก็เป็นซอดากอฮ์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำการซอดากอฮ์ให้กับพวกเจ้าเพราะฉะนั้นใน ในอายะนี้เนี่ยบ่งบอกอาจจะบ่งบอกให้เรารู้ว่า บ่งบอกให้เราเข้าใจว่าการละหมาดย่อได้เนี่ยต้องมีสองประการด้วยกันประการที่หนึ่งก็คืออะไรฮะในยามที่เราได้ทำการเดินทางและประการที่สองที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ได้ได้วางชัรตียะห์ไว้ว่าอินคิฟตุมอายยัฟตินะกุมุลลซีนะกัฟรูหากพวกเจ้าทั้งหลายได้กลัว ได้กลัวนะฮะได้กลัวว่าบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาเนี่ยจะทำการฟิตนะห์กับพวกเจ้าเพราะนั้นคือหนึ่งคือกลัว กลัวนะฮะหนึ่งก็คือในยามที่เราเดินทางสองกลัวอันตรายกลัวฟิตนะห์ที่จะมาจากบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาซึ่ง คำตอบนี้เนี่ยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยตอบกับท่านอามีรุลมุอ์มินีนอุมัรบินค็อฏฏอบที่ท่านอุมัรได้ถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่ายารอซูลุลลอฮ์ มาลานานักซุรุสศอลาฮ์วะกัด อามันนา อุมัรได้ถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าโอ้รอซูลของอัลลอฮ์ ทำไมเรายังต้องทำการละหมาดย่อกันอยู่อีกทั้งทั้งที่เราเนี่ยตอนนี้เราได้ปลอดภัยแล้วหมายความว่าเราได้เข้มแข็งแล้วเราได้ปลอดภัยแล้วไม่ต้องกลัวศัตรูแล้ว ไอ้วัลลอฮ์วัลลอฮ์ยะกูลท่านนบีได้บอกว่าใช่เราต้องละหมาดย่ออยู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสว่าอินคิฟตุมอัยยัฟตินะกุมุลลซีนะกัฟรู อัลลอฮ์ตะอาลาได้บอกว่าหากพวกเจ้าทั้งหลายได้กลัวว่าบรรดาศัตรูของพวกเจ้าเนี่ยจะมาฟิตนะห์กับพวกเจ้า นะจะมาสร้างความวุ่นวายกับพวกเจ้าจะมาทำร้ายพวกเจ้า แล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า ซอดะกะฮ์ ตะซัดดะกัลลอฮุบิฮาอะลัยกุมฟักบะลูซอดะกะตะฮ์ แล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่านี่คือซอดะกะฮ์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ได้ซอดะกะฮ์ให้กับพวกเจ้าเพราะฉะนั้นจงรับการซอดะกะฮ์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอุมัรได้บอกว่าดูคำถามท่านอุมัรนะอุมัรได้บอกว่าโอ้รอซูลของอัลลอฮ์โอ้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาลานานักซุรุสศอลาฮ์กอดอามินนาทำไมเรายังต้องทำการย่อละหมาดกันอยู่ทั้งที่เราได้ปลอดภัยแล้วไอ้วัลลอฮิยะกูลและอัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงตรัสว่าอินคิฟตุมอายยัฟตินะกุมุลลซีนะกัฟรุคืออุมัรเนี่ยเข้าใจว่าหนึ่งในเงื่อนไขของการที่เราจะย่อละหมาดได้ก็คือการที่เราเรากลัว กลัวฟิตนะห์ที่มาจากบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาท่านนบีก็เลยบอกให้ท่านอุมัรได้เข้าใจว่านี่คือซอดะกอฮ์หมายความว่าให้เราทำการละหมาดย่อในยามเดินทางนั่นแหละนะเป็นซอดะกอฮ์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ซอดะกอฮ์มาให้กับพวกเจ้าดังนั้นพวกเจ้าทั้งหลายจงรับการซอดะกอฮ์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อินนัลกาฟิรีนกานูละกุมอะดูวัมมุบีนาแท้จริงบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธานั้นพวกเขาทั้งหลายเป็นอะไรครับเป็นศัตรูอย่างชัดแจ้งกับพวกเจ้า บรรดาผู้ที่ เป็นกาเฟรเป็นผู้ที่ปฏิเสธศรัทธานั้นพวกเขาทั้งหลายเป็นศัตรูอย่างชัดแจ้งกับพวกเจ้าอัลเลาะห์ตะอาลาได้ อนุมัติในยามที่เราได้ทำการเดินทางบนหน้าพื้นดินเนี่ยให้เราทำการละหมาดย่อได้ไม่เป็นไร ซึ่งในกฎเกณฑ์ของการละหมาดย่อเนี่ยบรรดาอุลามะได้ ได้เอ่อเขียนไว้บรรดาอุลามะได้บันทึกเอาไว้ในเรื่องของกฎเกณฑ์ต่างๆหรือว่าความขัดแย้งต่างๆของบรรดาอุลามะในเรื่องการละหมาดย่อที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้ไม่ได้กำหนดอย่างชัดเจนในเรื่องของระยะทางซึ่งบรรดาอุลามะที่ได้มีการกำหนดระยะทางในการในการละหมาดย่อเพื่อคนเอาวามในการที่เอามาใช้ในการละหมาดโดยที่เขาไม่สามารถที่จะแยกแยะเพราะอะไรเพราะว่าทุกสิ่งนี้เนี่ยกลับมาหาอุรฟและอุรฟคนที่จะรู้รู้สิ่งที่เป็นอุรฟนี้ได้เนี่ยก็คือใครฮะก็คือบรรดาผู้ที่เป็นเป็นอิหม่ามบรรดาผู้ที่เป็นผู้นำอยู่ในแกนนำของของกลุ่มชนชุมชนนั้นๆแสดงว่านะฮะแสดงว่าการกำหนดอุรฟเนี่ยต้องมาจากผู้ที่เป็นอิหม่ามอยู่ในสถานที่นั้นไม่ใช่ว่าทุกคนจะมากำหนดเส้นทางกำหนดระยะทางในการในการละหมาดอันนี้คือความเห็นของอุลามะอุลามะส่วนหนึ่งส่วนใครที่สามารถที่จะแยกแยะได้ในสิ่งที่เป็นการเดินทางหรือว่าสามารถที่จะย้อนกลับมาดูว่าสิ่งไหนที่จะเรียกว่าเป็นการเดินทางได้เขาก็ใช้การวิเคราะห์ใช้การวินิจฉัยแต่การวินิจฉัยนั้นต้องมาจากใครนะพี่น้องมาจากบรรดาอุลามะมาจากผู้รู้ไม่ใช่ทุกคนมาทำการวิเคราะห์ทำการวินิจฉัยนี่คือสาเหตุที่บรรดาอุลามะได้ได้ขัดแย้งกันในเรื่องของระยะทางในเรื่องของเส้นทางในการที่เราจะละหมาดย่อ หรือว่าจะไม่ละหมาดย่อ วะอิซากุนตฟีฮิมฟะกัมตะละฮุมุศศอลาฮ์ฟัลตะกุมฏออิฟะตุมมินฮุมมะอักวัลยะคุซูอัสลิฮะตะฮุมฟะอิซาซะญะดูฟัลยะกูนูมินวะรออิกุม วัลตะติฏออิฟะตุนอุคราลัมยุศ็อลลูฟัลยุศ็อลลูมะอะกะวัลยะคุซูฮิดเราะฮุมวะอัสลิฮะตะฮุมวัดดัลลซีนะกะฟะรูลาตัฆฟุลูนะอันอัสลิฮะติกุมวะอัมติอะติกุมฟะยะมีลูนะอะลัยกุมมัยละตันวาฮิดะฮ์ วะลาจุนาฮะอะลัยกุมอินกุนอินกานะบิกุมอะซัมมินมะตรินเอากุนตุมมัรฎออันตะฎอูอัสลิฮะตะกุมวะคุซูฮิดเราะกุมอินนัลลอฮะอะดะลิลกาฟิรีนะอะซาบัมมุฮีนา ในอายะนี้อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวถึงการละหมาด ในยามที่เดินทาง การละหมาดในยามที่สงครามในยามสงครามนะอัลเลาะห์ตะอาลาได้สอนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้รู้ถึง วิธีการละหมาดในยามที่อยู่ในภาวะสงครามคือกำลังอยู่ในสมรภูมิสงครามแล้วก็ศัตรูยังอยู่ยังอยู่ทางทางเผชิญหน้ากับเราหรือว่าอยู่ทางด้านหลังของเราว่าเราจะละหมาดอย่างไรบรรดาอุลามะได้เอาจากอายะนี้นะพี่น้องประโยชน์ที่เราได้จากอายะนี้ก็คืออะไรฮะให้เรารู้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นสอนวิธีการละหมาดให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สอนวิธีการละหมาดญะมาอะห์ให้กับท่านนบีแม้กระทั่งท่านนบีอยู่ในยามสงคราม ซึ่งตรงนี้ได้บ่งบอกให้เรารู้ว่าถ้าหากว่าเราจะอยู่ในภาวะไหนก็ตามการละหมาดญะมาอะห์ถือเป็นสิ่งที่สมควรจะกระทำอย่างยิ่งซึ่งอุลามะบางท่านบอกว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นที่เราจะต้อง ทำการละหมาดญะมาอะห์ถ้าเราอยู่กันเป็นญะมาอะห์ นะเพราะอะไรพี่น้องเพราะในอายะนี้เนี่ยในภาวะสงครามซึ่งเราอยู่ในภาวะที่อะไรฮะหวาดกลัวกับศัตรูว่าจะจู่โจมเรามาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แต่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังให้บรรดาซอฮาบะห์เนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลายังสอนให้ท่านนบีได้ละหมาดกับบรรดาซอฮาบะห์ด้วยการแบ่งคนเป็นสองกลุ่ม แล้วก็ทำการละหมาดซึ่งวิธีการละหมาดเนี่ยบรรดาอุลามะได้มีการมีมีการอธิบายกันมีการวินิจฉัยไปในหลากหลายวิธีการ ซึ่งมีดูได้ในในหนังสือในหนังสือฟิกที่บรรดาอุลามะได้ได้บันทึกเอาไว้อัลเลาะห์ตะอาลาทรงตรัสว่าวะอิซากุนตะฟีฮิมฟะอกอมตะละฮุมุสศอลาห์และเมื่อเจ้าอยู่กับพวกเขาให้เจ้าทำการ ดำรงละหมาด ตรงนี้เนี่ยคำว่าฟะอกอมตะละฮุมุสศอลาห์ เราอาจจะเข้าใจได้ว่าท่านนบีให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เขาทำการอิกอมะห์เพื่อทำการละหมาด หรืออาจจะเข้าใจได้ว่าและพวกเจ้าทั้งหลายได้ต้องการจะละหมาดก็ฟัลตะกุมตออิฟะห์ก็ให้กลุ่มชนหนึ่งหมายความว่าให้กลุ่มหนึ่งให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้แบ่งซอฮาบะห์เป็นสองกลุ่มให้กลุ่มหนึ่ง ฟัลตะกุมตออิฟะตุมมินฮุมมะอักวัลยะคุซูอัสลิฮะตะฮุมให้กลุ่มหนึ่งเนี่ยมายืนละหมาดกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็ให้เอาอาวุธเนี่ยมาพกไว้ด้วย นะคืออาวุธที่เขาทั้งหลายสามารถที่จะที่จะพกได้เพราะบรรดาอาวุธต่างๆที่บรรดาซอฮาบะห์ได้ใช้ทำการสงครามเนี่ยทำสงครามเนี่ยมีทั้งอาวุธที่เป็นอาวุธที่ เล็กอาวุธที่ปานกลางอาวุธที่ที่หนักซึ่งบรรดาซอฮาบะห์สามารถที่จะอันที่สามารถที่จะพกได้เนี่ย อัลเลาะห์ตะอาลาก็ให้เขามาทำการเอาเอามาพกไว้ฟะอิซาซะญะดูฟัลยะกูนูมินวะรออิกุม และดังนั้นเมื่อพวกเขาทั้งหลายได้ทำการสุญูดเรียบร้อยตรงนี้เนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาใช้คำว่าสุญูดซึ่งหมายถึงการละหมาดหมายความว่าถ้าเมื่อพวกเขาทั้งหลายได้ละหมาดเรียบร้อยแล้วเนี่ยฟัลยะกูนูมินวะรออิกุม ก็ให้พวกเขาทั้งหลายเนี่ย ไปอยู่ทางด้านหลังพวกเจ้า วัลตะติฏออิฟะตุนอุครอลัมยุศ็อลลูฟัลยุศ็อลลูมะอักแล้วก็ให้อีกกลุ่มหนึ่งเข้ามา วัลตะติฏออิฟะ อุครอให้กลุ่มหนึ่งเข้ามาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เอากลุ่มแรกมาละหมาดกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วเวลาที่ละหมาดเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้กลุ่มแรกเนี่ยไปอยู่ข้างหลังแล้วให้อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยเข้ามาลัมยุศ็อลลูฟัลยุศ็อลลูมะอักแล้วให้มาละหมาดกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวัลยะคุซูฮิดรอฮุมวะอัสลิฮะตะฮุม แล้วก็ให้เอาอะไรฮะให้ทำการระวังฟัลยะวัลยะคุซูฮิดรอฮุมให้พวกเขาทั้งหลายทำการระวังเอาไว้หมายความว่าไงฮะหมายความยามที่ละหมาดเนี่ยให้พกอาวุธ แล้วก็ให้ระวังเอาไว้สำหรับคนที่ละหมาดในชุดแรกเรียบร้อยแล้วให้ไปอยู่ทางด้านหลังแล้วก็ให้ ระวังเอาไว้ ระวังในการ เฝ้าระวังเอาไว้แล้วก็ให้พกอาวุธไว้ด้วยวัลยะคุซูฮิดรอฮุมวะอัสลิฮะตะฮุมแล้วก็ให้พกอาวุธเอาไว้วัดดัลลซีนะกัฟรูลาตัฆฟุรูนะอันอัสลิฮะติกุมวะอัมติอะติกุมบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาเนี่ย เขาจ้องอยู่เขาหวังอยู่ว่าพวกถ้าหากว่าพวกเจ้าทั้งหลายได้ เผลอเลอจากอาวุธของพวกเจ้าคือถ้าหากว่าพวกเจ้าได้ ปล่อยปละละเลยในเรื่องของอาวุธไม่ได้เอาใจใส่กับอาวุธของพวกเจ้าวะอัมติอะติกุมแล้วก็จาก สัมภาระของพวกเจ้า ฟะยามีลูนะอะลัยกุมไมละตะวาฮิดะห์พวกเขาก็จะพากันเข้ามาอะไรฮะเข้ามาบุกมาจู่โจมพวกเจ้าที่เป็นการเป็นการบุกจู่โจมในครั้งเดียวเลยนะเพราะฉะนั้นอัลเลาะห์ตะอาลาให้บรรดาบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยบรรดามุมินเนี่ยได้ทำการระวังเอาไว้ในยามที่อยู่ในสงครามและให้เอาใจใส่กับการละหมาดพร้อมกับการระวังพวกศัตรูที่จะจู่โจมมาในการจู่โจมครั้งเดียววะลาจุนาฮะอะลัยกุมอินกานะบิกุมอะซัมมิมมะตัรเอากุนตุม <coughs> มัรฎออันตะฎอูอัสลิฮะตะกุมและถือว่าไม่เป็นไรในหากว่าพวกเจ้าทั้งหลายได้พบกับอะไรฮะถือว่าไม่ไม่เป็นไรในยามที่หากพวกเจ้าทั้งหลายได้พบกับอาดัมมิมมะตัรพบกับอันตรายที่มาจากน้ำฝนก็คือนะพี่น้องเวลาฝนตกเนี่ยมันทำให้บรรดาซอฮาบะห์เนี่ยทั้งเสื้อผ้าก็เปียกอาวุธก็เปียกเพราะฉะนั้นในยามที่ฝนตกเอากุนตุมมัรฎอหรือในยามที่พวกเจ้าทั้งหลายได้ป่วยเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าไม่เป็นไรนะในการที่พวกเจ้าทั้งหลายจะอันตะฎอูอัสลิฮะตะกุมในการที่พวกเจ้าทั้งหลายจะทำการวางอาวุธของพวกเจ้า ก็คือในยามป่วยอัลเลาะห์ตะอาลายังอนุมัติให้พวกเจ้าทั้งหลายเนี่ยได้วางอาวุธแล้วก็ในยามที่มีฝนตกให้พวกเจ้าทั้งหลายวางอาวุธเอาไว้ วะคูซูฮิดรอกุม และให้พวกเจ้าระวังเฝ้าระวังเอาไว้ด้วยหมายความว่าให้วางอาวุธได้ในยามฝนตกหรือในยามเจ็บป่วยที่การแบกอาวุธไว้ที่ไว้ที่ตัวเนี่ยมันอาจจะทำให้ตัวเองเนี่ยอ่อนล้าไม่ไหวไม่สามารถในที่จะทำการแบกอาวุธเอาไว้ได้แต่ในการอนุมัติของอัลเลาะห์ตะอาลาให้เราวางอาวุธได้เนี่ยก็ให้เราเฝ้าระวังเอาไว้ด้วยวะคูซูฮิดรอกุมแล้วก็จงทำการเฝ้าระวังเอาไว้ให้พวกเจ้าทำการเฝ้าระวังเอาไว้อินนัลลอฮะอะอัดดะลิลกาฟิรีนะอะซาบัมมุฮีนาแท้จริงอัลเลาะห์ตะอาลานั้นพระองค์ทรง เตรียมเตรียมการลงโทษที่แสนเจ็บปวดให้กับ บรรดาผู้ที่ ปฏิเสธศรัทธาอินนัลลอฮะอะอัดดะลิลกาฟิรีน อะซาบัมมุฮีนาแท้จริงอัลเลาะห์ตะอาลานั้นพระองค์ทรงเตรียมไว้ให้กับบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาซึ่งเป็นการลงโทษที่ ที่แสนเจ็บปวดและอัลเลาะห์ตะอาลาก็ได้กล่าวต่อมาว่าฟะอิซากอฎอยตุมุสศอลาตะฟัซกุรุลลอฮ์กิยามันวะกุอูดันวะอะลาจุนูบิกุมฟะอิซาฏมะนันตุมฟะอะกีมุสศอลาอินนัสศอลาตะกานัตอะลัลมุอ์มินีนะกิตาบัมเมากูตา และอัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงกล่าวต่อมาว่าเวลาที่พวกเจ้าทั้งหลายได้ละหมาดเสร็จสับเรียบร้อยคือจากการละหมาดละหมาดอะไรฮะละหมาดในยามที่กลัว ละหมาดในยามสงครามเนี่ยหรือว่าละหมาดอื่นก็ตาม เวลาที่พวกเจ้าทั้งหลายได้ทำการละหมาดเรียบร้อยที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวในในต่อท้ายจากการละหมาดละหมาดในยามสงครามละหมาดในยามที่มีความกลัวเนี่ยเพราะอะไรพี่น้องเพราะว่าในตอนละหมาดเนี่ยจะมีภาวะที่เกิดความกลัวนะเฝ้าระวังศัตรูที่จะมาจู่โจมมาอะไรพวกเขาเพราะอัลเลาะห์ตะอาลาจึงบอกว่าเวลาที่พวกเจ้าทั้งหลายทำการละหมาดเรียบร้อยแล้วซึ่งครอบคลุมการละหมาดในยามที่กลัวแล้วก็การละหมาดในภาวะอื่นก็ตามให้ทำการฟัซกุรุลลอฮะกิยามัวะกุอูดะวะอะลาจุนูบิกุม ให้พวกเจ้าทั้งหลายได้ทำการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทั้งในยามยืน แล้วก็ในยามที่พวกเจ้านั่งแล้วก็ในยามที่พวกเจ้าทั้งหลายได้นอน ฟะอิซะตอมะนันตุมฟะอะกีมุสศอลา แล้วเวลาที่พวกเจ้าทั้งหลายได้ รู้สึกปลอดภัยจากความกลัว ก็ให้ ทำการละหมาดฟะอะกีมุสมุสศอลา ก็ให้ทำการละหมาดหมายความว่าให้ทำการละหมาดอย่างสมบูรณ์แบบ นะ ทั้งในชูรูตเงื่อนไขต่างๆทั้งในการมีความขุชัวในการละหมาดต่างๆให้เจ้าทำการละหมาดอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ฟะอะกีมฟะอะกีมุสศอลาอินนัสศอลาตะกานัตอะลัลมุมินีนะกิตาบัมเมากูตาแท้จริงการละหมาดนั้นเป็นอะไรฮะมีการบันทึกเวลาอย่างแน่นอนกับบรรดามุมินเพราะฉะนั้นอัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกกับเราว่า เมื่อพวกเจ้าทั้งหลายบอกกับบรรดาซอฮาบะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมื่อพวกเจ้าทั้งหลายได้มีความปลอดภัย จากความกลัวหรือจากอะไรก็ตามก็ให้ทำการดำรงละหมาดให้ครบถ้วนสมบูรณ์ หมายความว่าให้ดำรงละหมาดให้ครบถ้วนสมบูรณ์ในการมีความขุชูอะในการละหมาดในการมีการละหมาดให้ครบถ้วนตามชูรูตที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางมาและมีการเอาใจใส่ในการตะดับบุรในการใคร่ครวญการละหมาดของเขาอินนัสศอลาตะกานัตอะลัลมุมินีนะกิตาบัมเมากูตาแท้จริงการละหมาดนั้นเป็นวาญิบกับบรรดามุมินซึ่งเป็นการกำหนดมาอย่างแน่นอนหมายความว่าการละหมาดนั้นเป็นการเป็นการละหมาดที่มีมีระยะเวลากำหนดมาอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเราจึงต้องละหมาดให้ตรงตามเวลาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ กำหนดเวลาละหมาดมาให้กับเราโดยที่ ไม่ละเลย ไม่ละเมิดบทบัญญัติกฎเกณฑ์ในการละหมาดแล้วก็ไม่ละเลยในการทิ้งละหมาดของเราไป ในเมื่อเรารู้ว่าการละหมาดนั้นคือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดเวลามาอย่างชัดเจนคือสิ่งที่เป็นสิ่งแรกที่เราจะถูกสอบสวนในวันกิยามะห์แล้วก็เป็นสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช้ในการแบ่งแยกระหว่างมุมินกับคนที่ไม่ใช่มุมินไม่ใช่ผู้ศรัทธาเพราะฉะนั้นการเอาใจใส่การละหมาดจึงต้องมีอย่างมากเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เอาใจใส่ในอายะห์ก่อนหน้านี้ในเรื่องของการละหมาดในยามกลัวในยามสงครามยังต้องมีการละหมาดที่เป็นญะมาอะห์ก็ให้เราเอาใจใส่การละหมาดที่เป็นญะมาอะห์วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
إن هذا القرآن.